สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้เวลานี้ พระเกศมงคล พระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระพิรุณ กุมารทอง เทพพฤหัสบดี ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้เวลานี้ สถานการณ์ความรัก ความรักคุณกับเขาไม่สมหวัง เหมือนต้องมีความแตกต่าง มีคนรอบข้าง ไม่คุณก็เขา มีผู้ใหญ่ญาติ คนรอบข้าง ต้อง ต้องเห็นสมเหมาะสม หรือต้องมีกฎเกณฑ์ มีกฎระเบียบแบบแผนในชีวิตนะคะ ต้องเหมาะสม ต้องอยู่ในสายตาของผู้คนรอบข้างผู้ใหญ่ ความรักเลยไม่ได้ดังคิดดังต้องการปรารถนาตัวเขา คุณกับเขาเอาชนะกัน ไม่ยอมกัน มันรักกัน เป็นคู่กัน แต่ก็เอาชนะคาดหวัง คุณก็คาดหวังกับเขาไว้สูงไว้มาก เขาก็คาดหวัง มีทิฐิ ขัดแย้ง ต้องใช้เวลาในการคบกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แต่เขารักคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณกับเขาผิด ไม่เข้าใจกัน มีความเป็นตัวของตัวเอง ความคิดคนละอย่าง ต้องใช้เวลาพูดคุยปรับความเข้าใจ ทัศนคติความคิด การใช้ชีวิต การงานทุกอย่างนะคะ ต้องปรับตัวเข้าหากัน แต่เขา เขาดูสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส แต่เขารอคอยได้ ความรักเขาเป็นเหมือนเขาบอก ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ในความรัก เจอคนที่ใช่พร้อมที่จะแต่งงานอยู่กันจนแก่จนเฒ่า แต่เขานิ่ง เขานิ่ง รักนิ่งๆ รอคอยได้นะ เขาคิดทบทวน ตรึกตรองใคร่ครวญ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วเพราะว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาดู ต้องมีกฎเกณฑ์เงื่อนไข เหตุผลหลายอย่างมากมาย ทำให้ไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน ต้องใช้เวลาและรอคอยได้นะคะ การรอคอย รอให้มั่นใจ เรามาดูสถานการณ์ชีวิตเขาตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เทพเสาร์ ท้าวทัตตรส พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เขาเผชิญการต่อสู้เอาชนะอุปสรรค แต่ตัวเขาเอง มีความเป็นอัจฉริยะ ดูธรรมดา แต่เขาก็สามารถประสบผลสำเร็จได้ มี ท้าวทัตตรสสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น สิ่งที่ดีๆ ชีวิตเขาจะดีขึ้นแบบคาดไม่ถึง ตอนนี้เขาไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ต้องการหาทางออกที่รวดเร็ว เขาต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์กับชีวิตเขา ปรับปรุงตัวเขาเอง เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวเอง ตอนนี้ดูเขาจะเผชิญการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ด้วยความสุขุม แต่เขาก็ทำอะไรด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติ เขาก็จะ ผ่านพ้นอุปสรรคพบกับสิ่ง โอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเขา ฟุกฟุกคาดไม่ถึง หรือตัวเขาเอง มีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวเองค่ะ ทำงานที่ซับซ้อนได้ งาน ยากๆ หรือมีญาณสังหรณ์ มีญาณสัมผัสอยู่ในตัวเขา ความรักเขา เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร ห่วงแห่งความรักนี่ค่ะ ตกหลุมรัก เขารักคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ รักที่รวดเร็ว ต้องการออกจากปัญหาที่รวดเร็ว รักคุณ ความรักเขา อยากอยู่ใกล้ชิดคนรัก มีคุณอยู่ใกล้ๆ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่อะ ความรัก ห่วงแห่งความรัก แต่เขาต้องการออกจากปัญหา แล้วเขารักคุณรวดเร็ว รักกัน พบรักในหน้าที่การงาน แต่ถ้าระหว่างคุณกับเขา หรือตัวเขาเองความรักเขา ความรักต้องเหมือนเนี่ยต้องปรับตัวเข้าหากัน แล้วความรักเกิดจากความใกล้ชิด เป็นเพื่อนกัน หรือเป็น รู้จักกันในหน้าที่การงาน พัฒนามาเป็นความรัก ความรักจะยืนยาว มั่นคง การดูแลห่วงใยเอาใจใส่ เขาอยู่ในห้วงความรัก เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้นะคะ รัก เขาหลงเสน่ห์คุณ เทพสุข ความรัก ห้วงแห่งความรัก ความหวัง ความฝัน ความสำเร็จที่รวดเร็ว รักรวดเร็ว เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้เวลานี้ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้เวลานี้ หลงรักตัวเอง สัมผัสที่เขิน อยู่ใกล้กันเหมือนมีความสุข รัก รักแรกพบ มีเคมีต่อกัน คุณกับเขามีเคมีต่อกันน่ะ เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ รักตัวเอง แต่เขาเนี่ยค่ะ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาถามตัวเขาเอง เขารักคุณ เขาเริ่ม เขากำลังคิด คิดหาทางออกจะทำอย่างไร เขาคิดถึงคุณ คิด มีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆ คุณก็รู้สึกที่ดีๆกับเขา รู้สึกที่ดีๆ มีเคมี มีอะไรที่เหมือนๆกัน อยู่ใกล้กันแล้วมีความสุข ควบคุม มนต์ดำ ก็ยังอยู่ในความซับซ้อน อุปสรรคปัญหา ไม่ตัวเขาหรือไม่ระหว่างคุณกับเขามีปัญหาเนาะค่ะ แฟนคลับ เขาห่วงคุณ เป็นแฟนคลับคุณ หรือเขาทำตัวเหมือนแฟนคลับ คอยห่วง คอยมอง คอยส่องตามชีวิตคุณ คุณทำอะไร อยู่ที่ไหนเขาก็อยากรู้ ส่องมองชีวิตคุณอยู่ แล้วเขาก็ถามตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นคนที่รักตัวเองเอาแต่ใจ แต่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาหวงห่วง คุณสุขเขาก็สุข คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ได้แต่มอง ได้แต่ส่อง ได้แต่ติดตามชีวิตคุณ เป็นแฟนคลับคุณ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม แล้วคุณกับเขาไม่เหมือนเดิม คุณกับเขาเคยรู้จักกัน เคยรักกัน พูดคุยอยู่ใกล้กันนะคะ เคยรู้จัก แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมหรือหรือคุณไม่เหมือนเดิมกับเขา คุณกับเขาเคยคุยกันเคยดีเคยเนี่ยค่ะแต่ เขาเอาแต่ใจแล้วเขาก็ถามตัวเขาเองว่าเขาก็คิดถึงคุณเขาไปอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่มีคุณ เขาก็ดูเศร้าๆแล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เขารักคุณ แล้วคุณไม่เหมือนเดิมกับเขา ลืมไม่ลง เขาลืมคุณไม่ได้ลืมไม่ลงคุณกับเขารู้จักกันนะคะเรียนด้วยกันเป็นเพื่อนกันหรือเคยทำงานด้วยกัน ตอนนี้เขาเพิ่งรู้สึกตัวเขานะคะ เริ่ม สัมผัสที่เขินเริ่มคิดนั่นก็พูดกับตัวเองเมื่อคุณไม่เหมือนเดิมกับเขาแล้วเขาก็ลืมคุณไม่ได้ลืมไม่ลง เขาคิด อยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุข เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ พี่น้อง รักเหมือนพี่น้องวาดฝัน มีคุณอยู่ในฝัน หวัง วางแผนชีวิตนะคะถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริงก็มีคุณอยู่ในฝันวาดฝันแล้ว คุณกับเขามีเคมีต่อกัน รู้สึกที่ดีๆต่อกันแต่ก็ยังเป็นเหมือนพี่น้องยังเริ่ม เริ่มต้น คิดหวังฝัน ไว้ วางแผนชีวิตวาดฝัน แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เขาคิดถึงคุณ เขาอยู่ลำพัง อยู่ลำพังจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเนี่ยค่ะกำลังคิดหาทางออกจะทำอย่างไรเพราะอยู่ในปัญหา มนต์ดำหรือหรือคุณกับเขามีปัญหากันหรือตัวเขาเองนะคะถูกควบคุม มีอุปสรรคปัญหาแต่เขาอยู่ลำพังไกลกันห่างกันจากคุณอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกลยังมีปัญหาต้องแก้ไข แล้วเขากำลังคิดจะทำอย่างไรต่อไป เที่ยวเทศกาล เขาอยากเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆมีความสุขอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะเขาก็ส่องมองชีวิตคุณอยู่แฟนคลับ แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะยังจับต้องไม่ได้ได้แต่มองส่องชีวิตคุณแล้วเขาก็ต้องการอยากท่องเที่ยวไปกับคุณหรือคุณกับเขาเคยเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันอยู่ใกล้กันแล้วมีความสุขนะคะ ไม่เหมือนเดิม เคยเดินทางท่องเที่ยวพูดคุยกัน มีความสุขแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แล้วเขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณมีคุณอยู่ใกล้ๆแล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ในตอนนี้ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ถามตัวเขาเองจะทำอย่างไรต่อไป จากอย่างเข้าใจ คุณกับเขาไกลกันห่างกัน แต่เขาเข้าใจ เขาเข้าใจในระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหา ยังมีปัญหาต้องแก้ไข คุกคาม เขาทำให้คุณวุ่นวายใจนะคะ วุ่นวายใจเพราะคุณ เขาเอาคุณออกจาก หัวใจไม่ได้ ในหัวข้อใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ และเป็นคนที่ทำให้คุณวิตกกังวลนะคะ ของรักของหวง ตอนนี้ยังหันหลังให้กัน เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เรามาดูความรู้สึกของเขา เขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาเป็นอย่างไร มาดูหัวใจเขา ฟ้าหลังฝน เขาหวัง ตั้งใจไว้ ผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตระหว่างคุณกับเขาก็จะสดใสสวยงาม ตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาไม่เข้าใจกัน รักลวง มีแต่คำถาม ทำอย่างไรต่อไป สวมหน้ากาก ยังไม่เข้าใจกัน เขาไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจเขา ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ขออภัย แม่หมอ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เบิกบานใจ เขามีคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ หัวใจเขาเบิกบาน เขาต้องการที่จะมีคุณมาเป็นคู่ เขาจะทำให้ได้ เขา เขาหวังว่าจะชีวิตจะสดใส หลังจากผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ ณ ตอนนี้ นี่ก็รักโลเล มีแต่คำถาม ยังทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วหัวใจเขาก็มีแต่คำถาม จะทำอย่างไรต่อไป แล้วเขามีคุณแล้วหัวใจเขาเบิกบาน ตอนนี้ก็ยัง ไม่เข้าใจกัน สวมหน้ากาก ยังมีเรื่องราวหลายๆอย่างต้องแก้ไข เขานิ่ง พูดไม่ออกบอกไม่ได้ เขานิ่งนะคะ ตอนนี้คนที่นิ่ง นิ่งเงียบ แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่เขาก็ได้แต่คิด คิดจะทำอย่างไรต่อไป คิดว่าผ่านอุปสรรคหวังไว้จะชีวิตจะสดใสสวยงาม แต่เขาก็นิ่ง วนกลับมา มีอุปสรรคปัญหา รักลวง รักผิดหวังเสียใจ ทำร้ายจิตใจคุณหรือมีปัญหากันเนี่ยค่ะ เขาต้องการจะวนกลับมาหาคุณ และให้คุณวนกลับมาหาเขา ออกจากปัญหา แต่เขานิ่ง เขาได้แต่หวัง หวังว่าฟ้าหลังฝนจะดีขึ้น จะเอาชนะใจคุณแย่งชิงต่อสู้อุปสรรคเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ยอมแพ้ ข้อจำกัด แต่เขาอึดอัด เขายังคิดหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่เขามีความสุขที่มีคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่เขายังเหมือนถูกจำกัด หัวใจเขายังอึดอัด ยังวิตกกังวล มีดีจึงไม่ง้อใคร เขาว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อ ดูดีมีเสน่ห์ ไม่ง้อเขา ไม่รักเขา แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปเนี่ยค่ะ เขามีแต่คำถาม เขายังหาทางออกไม่ได้ แล้วคุณก็อยู่ในหัวใจเขา เขาหาทางออกไม่ได้ แต่เขาจะเอาชนะ จะมีคุณ แต่เขาก็นิ่ง นิ่ง แล้วเขาก็เนี่ยค่ะ ยังอึดอัดอยู่ในข้อจำกัด ยังคิดตัดสินใจ ยังหาวิธีหาทาง ที่จะมีคุณมาเป็นคู่เอาชนะใจคุณวนกลับมาได้สำหรับ ความทรงจำ เขาไม่ลืมคุณ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้นะคะ หัวใจเขามีคุณ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา คนที่เขานิ่งนะคะ นิ่งตอนนี้ไม่พูด แล้วเขาไม่ทำอะไร เขาได้แต่คิด คิด แต่เขาไม่ยอมแพ้ จะต้องเอาชนะ อุปสรรคปัญหา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ